แม่กลับแล้วเหรอคะ ใจเจ็บแค้นกว่าเก่า ใจก็ยอมก็ทน
สวัสดีค่ะ
ดูรักแต่ไม่รอ พิมพ์
ตื่นพอดีเลย
ขอบคุณนะคะ แล้วฟังจากพระเอกสายันแล้วกันเนาะเดี๋ยวคุณแม่จะรอนานนะคะ
ตื่นพอดี
ขอบคุณนะคะเพลงนี้เข้ากับชีวิตเขา
เขาเอาของกลับ
เราอยู่บ้าน
ฟังจากผมครับ ฟังจากผมนะครับน้อยฟังนะ
ขับรถมาเองเหรอ
มาแล้วป๋า
อ๋อ คนฉวยของยายายป้าป้า
โอ้
เอาอันใหญ่
ไม่กัดค่ะไม่กัด
จะเป่าคาถามหา
ไม่มีเนาะ
รวยดลหัวใจคนสวย
อุ้ยเลอเหรอ อ๋อเลอเอิร์กเหรอคะ
ให้ มาหลง
ว้า
เสน่ห์
เลอเอิร์กอะไรลูกเนี่ย
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
โอ้ เยอะเอิร์กเหรอคะ
มาลายร้อยพวง
คนดูลิเก
เขาจ่ายตังค์แล้ว
ทั้งแม่ค้
ใคร
แม่สำลี
าคาเฟ่
เอาพวกนี้เอาไว้แล้วกินเองดีกว่า
ทั้งที่อยู่ โรงง
อะไรอะไร
ได้หรือเปล่า
าน
อะไรอะไร หืมอะไรลูก
โอ้
บทเพลงที่ขอขึ้นมาครับ
อะจริงจริง
จะเสกคาถาลงหน้า ทอง
อ้าวทำไมขี้เกียจล่ะ
ให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกวงได้
จ้านี่
อย่าให้ต้องตกงานขอบคุณ
ทำดีๆอย่าให้ล่วงเด้อนะ
ติด
ครับ
เตอมาช่วยจับอะไรก่อน
ขวัญใครอุ้มก็ร้อง
เป็นขวัญใจ
เอาใส่ในมือให้มันด้วยอันนี้ 50เอาให้50
ชาวบ้าน เพื่อ ถิ่นฐานเมืองไทย
50
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ คน
ขอบคุณ
เกื้อหนุนนำใจ
จี้หวาเอ้ย
ขอบคุณครับ
ข้าวของ
จี้หวาเอ้ย
ไทยหนูขออย่าให้
จี้หวาเอ้ย
เบื่อรู้
เออ
ไปไวไปไวมาแล้วช่อดอกไม้
อันนาง จี้หวา
ขอบคุณครับ
เอ้ยมันมองเว้ยไม่กี่
เป่าคาถามหาไร
เฮ้ยเค้กตา
แฟ
สาธุ
เฮ้ยเฮ้ย
นผมมีรักใหม่ สิ้น
จี้หวาเอ้ย
สดใสแสนเศร้า
ตาวะ
มัวลงเชื่ออาจารย์
ปัดหันยังหันเค้กยัง
นี่เอาอันเล็กไว้
ขอบคุณครับ
ไอ้น้อง
กินเอาอันใหญ่
ท่านช่วยเรา
เออยิ้มหวานกันเลย
ผม
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับผมขอบคุณครั
โย
บ
เลิกเป่าคาถา
ทำได้ว่ะจี้หวาเอ้ย
<laughs> แม่ปีก
นะครับคุณแม่ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะ
ให้ยี่หวาสองแดงว่ะเหรอ
อ๋อยี่หวาร้องเพลงอะไรลูก
ครับผมขอบคุณที่
ยี่หวาร้องเพลงอะไรให้ยายฟัง
มาให้นะวันเกิดล่วงหน้านะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เมื่อเช้าลุงร้องเพลงอยากจะร้องไห้
Happy Birthday ล่วงหน้านะพระเอกสายัน
ถ้าแม่ฟังอยู่ ร้องไห้
เก็บไปโพสใน
ขอให้คุณแม่นะถูกหวยนะรางวัลที่หนึ่งนะ
สาธุ
เมื่อเช้า
งวด
แม่บอ
ไอ้
นี้เลย
กว่าแม่อยากถูกนะ
หอมมันร้องเพลง กอดแม่ไม่เคยอุ่นเลย
ก็ขอให้แม่ได้ถูกสมใจนะครับผม
กอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ
ขอบคุณนะครับ
พี่ขวัญซื้อมีดมาไม่ใช่เหรอ
ซื้อ
มาอะไร
ไปอันนี้ไปเอามีดที่บ้านตัด
แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใสแสนเศร้า
มันหิวอ่ะ
มัวลงที่อาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
คุณเนี่พี่เอกซื้อมา
ผม
อัตตาแป๋วแป๋วตาแป๋วแป๋ว
ก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
อัตตาแป๋ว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 
เสียงประเมินให้พระเอกสายยาลูกอ่างทอังครับ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณคุณแม่นะที่แม่บอกว่าวันที่10คงจะไม่ได้มานะก็ขอบคุณคุณแม่ที่มาก่อนนะครับก็วันที่10อย่าลืมนะมาร่วมพิธีเดผมด้วยนะครับ
เกลียดนะเขียดอะ เขียด5 นิ้วอะ
อย่าลืมนะพี่น้องวันที่10 นี้
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงต้อง5 นิ้วด้วยวะ
วันคล้ายวันเกิดพระเอกสายยาลูกอ่างทอง
ครับผม
มาร่วม birthday ด้วยกันครับ ชีวิตฟังต่อผลงานวันนี้ครับ
เขียดกับกบไง
ครับผมขอบคุณคุณแม่นะที่มาเยี่ยมเยียนนะให้กำลังใจลูกหลานแล้วก็ผมนะครับ
นี่เขาบอก5 นิ้วเนี่ย
กันที่ ถูกคนลวง น้ำตาลินร่วง
ใช่แต่ว่า เล่นวิกมันก็แบบไม่ได้เสียงดังเหมือนที่เราเล่นลิเกนะคะเพราะว่าใช้แค่ลำโพงตัวเล็กๆเสียงดังไม่ได้ไงเล่นวิกอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับเด็กอะไรเงี้ย ที่ในไลฟ์สดบ้านฟ้ามันดังเพราะว่าเราปรับเอฟเฟกต์ ปรับข้างในไลฟ์ให้มันดังเฉยๆแต่ว่าหน้าเวทีจริงๆไม่ได้ดังนะคะไม่ใช่งานปีกแบบอย่างนั้นอย่างเงี้ยมีลำโพงแค่อันเดียวอันสองอันแค่นั้น
สิ่งที่เสีย กันเสียที น้อง
พี่หนึ่งน้ำตาไหลเหมือนกันเลยเป็นอะไร พี่หนึ่ง พี่กุ้ง เพิ่งตื่นค่ะยี่หวา
ขอบคุณเสียงปรบมือมอบกำลังใจ ว้าว ขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจมอบให้ด้วยนะ
จะบอกเจ้าของเขาอยู่เนี่ยเขาจะให้อะไรไหมพวกเนี้ย
ขอบคุณครับกำลังใจมอบให้
ขายมี
กับนางเอกชัดแก้วนะ
ขายผัดไทย
ขอให้ถูกหวยลาวทุกงวดทุกงวดเลยละกันเนาะ
โอ้โห
พี่หนึ่งซึ่งแม่ลูกโอ้โห
มีทั้งลาวมีทั้งฮานอย
ค่ะ
ไทยด้วย
จันทร์พุธศุกร์
โอ้ ขอบคุณงานวันนี้จัดให้จากพระเอกท่านต่อไป
อยากบอกว่ารักจุงเบย
ได้ว่ะ
เดี๋ยวฟังจากน้องชัตเตอร์นะคะ
เอาไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูที่บ้านก่อน
จากน้องชัตเตอร์ครับมอบให้
จำไม่ได้ว่ะเราเอากลับบ้านได้เหรอ โอ้
ครับผมเดี๋ยวฟังจากผมนะครับ
ไม่ยอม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 
เราไปทิ้งไว้ที่แคมป์ไม่ใช่เหรอ ทิ้งมา ก็เราเป็นคนแกะเองเราเป็นคนแกะด้วยกันจะไม่ได้ เราไปทิ้งนู่นเลย
ไม่บอกว่ารักจุงเบยแต่ว่าเธอรักเธอที่สุดโอ้ใจเอ่ยรักเกินจุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน
ของใคร
วันไหนไม่ได้เห็นหน้า เหมือนดังว่าขาดลมหายใจตัวเธอนั้นรู้หรือไม่ที่สุดรู้ไหม หัวใจรักจริง
เมื่อไหร่เลิก
อยากบอกว่ารักที่สุดรถไฟมาฉุดก็คงไม่ อยู่แต่เธอแน่นอนเนื้อคู่
ชอบนอน อย่างเงี้ย
บอกให้รู้ไว้เลยยอดหญิง หากเรานี้ใจตรงกันคงได้ฝันทุกวันแอบอิง
ไม่ชาร์จแบตเลยโทรศัพท์
รักแท้ไม่มีวันทิ้ง
หาไม่ลบนะ
สุดจริง
กำลังจิตใจอยู่กำลังหลับ
ที่สุดหัวใจ
กำลังฟิน
รักนะตัวเองรักเขาหรือเปล่ารักเธอไม่เบาทั้งใจมีให้
ข้างในข้างนอกสดใสข้างใน
รักแท้แน่นอนไม่ก่อนจากไกลไม่ขอฉันก็จะให้แค่ลมหายใจ
ซีด
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาทำไม แม่เห็นมากไม่ได้
หลับตาก็ยังเห็นหน้าอยากบอกเธอว่ารักเธอที่สุดเส้นทางรักไม่สะดุด
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ
รักเกินจุดจะหยุดจริงเชียว
ดูฉี่ไม่สงสารหนูมาเลยเนาะ
มีเธอนั้นคู่กับฉันมดคู่น้ำตาลเมื่อดังคู่เปรี้ยวยิ่งไม่ขอของเกี่ยวรักเธอคนเดียวรักเธอที่สุด
ใส่ได้ด้วยนะ แม่ หนูขอลองแก้
จากน้องชัตเตอร์ครับนะขอบคุณครับขอบคุณแม่สำลีนะครับที่ให้กำลังใจกับลูกหลานนะครับในวันนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะขอให้ถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่งครับนะจะได้มาให้กำลังใจลูกหลานเยอะๆนะน้องน้ำด้วยนะจ๊ะ
ถ้าแม่ถูกแม่มาแน่นอนพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
รักนะตัวเองรักเขาหรือเปล่ารักเธอไม่
เดี๋ยว
เบาตั้งใจ มีให้ รักแท้แน่นอนไม่จรจากใคร
อย่าทำร้ายแม่หนูเลยสงสารแม่หนูเนาะ
ไม่ขอฉันก็จะให้แค่ลมหายใจให้เธอคนเดียว
สงสารหนูเธอะสงสารแม่หนูเถอะ
หลับตาแล้วเป็นไงหนู อ้าว
หลับตาก็ยังเห็นหน้าอยากบอกเธอว่ารักเธอที่สุดเส้นทางรักไม่สะดุดรักเกินจุดจะหยุดจริงเชียวมีเธอนั้นคู่กับฉันมดคู่น้ำตาลว่าดังคู่เปียว
ไปสั่งน้ำมากิน
ยิ่งได้ไม่ขอของเกี่ยวรักเธอคนเดียว รักเธอที่สุด
ประกำลังใจน้องชัตเตอร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แม่ แม่อย่าเพิ่งกลับนะรอฟังผมร้องเพลงก่อนนะ นะ
ครับผม
ติดตามผลงานเพลงศิลปินเลย
ครับ
มองกล้องเลยนะมองกล้อง
ทีนี้ฟังผลงานเพลงจากน้องซอง
ครับ
แล้วขมวด
จาก
ผม
คิ้วเลย
ผมนะฮะ
ศิลปินที่น่ารักนิสัยดีมารยาทดี
กูจะตายว่ะ
ครับผมศิลปินที่น่าจับตามอง
ใช่ครับผมจับแล้วก็มอง
มองกล้องเลยละ
อย่างนี้เลยฮะ
รักใคร
น้องสองหน้านิ่งครับ
ครับผม
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
ใช่อ่ะเขาให้กันอีก
จากลูกสองหน้านิ่ง
ตอนพูดมีคนดูเยอะไหม
ไม่มีอะไรจะให้อย่างเขา
ไม่ได้อ่ะ
ถ้าไม่รักไม่รักหลอกคน อย่างเรา
ไปเลยเหรอ
มีเขาที่เธอต้องการ
โอ้โห
เรามันน้อยบุญวาสนา
มองกล้องดูมองกล้องดู
ป้าออดอ้อน
สู้สู้
โอ้จะหลับจะหลับ
ปัญญาจะไปแข่งขัน
กอดใครกอด
เขาชนะ ขาดลอยอย่างนั้น
มือน้อยๆใครเนี่ย
จะให้เธอหันมองเราได้ไง
เราเป็นไงหนู
เรา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสง
ยอดกี่ใบแล้ว
หมดแรงสู้
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะ เมื่อกี้ได้กี่ใบ16ใบป่ะคะ
เขา
อันนี้คือ
เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ
เขาตุ้งให้กันเฉย
ที่เขาเป็นคนสำคัญ
สู้ สู้
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
ๆมีคนส่งความใน
แต่ภายในใจ
ลิเกให้ มาลัยดม 10 พวง
ก็ยังแอบฝัน
ในลิเกสวนหลวงของแฟนเพจเนี่ยกดเข้าไปดู
วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวง
ยี่หว่าม่วง
ตะวัน
ยี่หว่าม่วงไหม
เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง
เนี่ย จับแขนถอนไว้ตลอดเลย
มาไว้ตรงนี้
ครับผม
จากน้องซองนะ
ครับผม
รับใช้ในบทเพลงสู้ไม่ไหว ครับผม
จริงไหมตะวัน
หิ่งห้อยกับตะวัน เรื่องของเขา ฝากด้วยนะผมอะไรกำลังใจน้องซองนะฮะ
ขอบคุณครับ
จะมากจะน้อย ผมเหรอครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ไป
ว้าว
เรา
ได้บีม 10 ขวดพี่กิ่ง10ขวด
มันแค่หิ่งห้อย
มีมุ้งค่ะ
ฝากน้องชายผมด้วยนะครับ
หาเป็นลังไม่ได้
น้อยแสงหมดแรงสู้ไหว
โอ้ย
สามเจ้า
หาอุ้ม
เขาไงฮะ เขา เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ
ลังเดียวก็พอแล้วนะ ไม่หนูเอาขาตั้งกล้องไว้ด้วย
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง ไว้
แต่ภายในใจ
ไว้ได้ทำไว้ได้ทำ
ก็ยังแอบฝัน
ไม่เก่งครับไม่เก่งนะ
น่ะ คออย่างแข็งคอจะแข็งแล้วเดี๋ยวทำ
วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวง
น้องซองรอกำลังใจอยู่นะครับ พี่จ๋าแม่จ๋าให้กำลังใจ
ตะวัน
น้องซองด้วยนะครับ
เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน สิ่งห้อยของฉันคงมีความหมาย
ใช่
ขอบคุณคร
เอามือัเกาะไว้ตลอดเลย
บ
ขอบคุณครับผม
ขวัญถ่ายรูปไว้อยู่
เดี๋ยวฟังซองนะ
กำเลยอะกำเสื้อไว้
ต่อจากน้องข้าวเจ้านะฮะ
ต่อน้องพระเจ้าเลยนะฮะ
หลับแล้ว
แม่จะเพิ่งไปไหนนะแม่ฟังเพลงก่อนอีกสองเพลงนายร้องให้ฟัง
ใครอุ้มก็ร้องกลางวัน
ไม่ไปไหนแล้ว
ขวัญอุ้มหลับเงียบ
เก็บนะเก็บนะ
เหมือนเริ่มจำได้แล้วจำเสียงได้จำอะไรได้แล้วอะ
มอบให้แล้วกันนะครับผมผลงานเพลงนี้นะครับ
เก็บลูก ลูก
ทุกท่านเลยนะครับผม
จากน้องข้าวเจ้านะ ครับมอบให้บทเพลงนี้ครับ
สิบตัวโคตรแล้ว
พี่น้ำมาฝนก็มา
เชียร์ป้องนะ
กลายเป็นน้ำฝนเลยวันเนี้ย
ชื่ออะไรอ่ะให้นกจดด้วย
ฟังเพลงนี้จากน้องข้าวเจ้านะครับผม
นกจดอันนี้นี่ในแฟนเพจ
เรื่องจริงหรือว่าฝัน
ตามคำขอขึ้นมาเลยครับ
ขออุ้มบ้าง
เธอเป็นใคร
ได้เลยแม่หญิง ติดเออขวัญก็ว่าติด ร้องร้องไม่ยอมหยุดพอขวัญกลับไปเอานอนบนอกหลับ
ก็รู้ว่าคือ
เมื่อกลางวันนี้ก็ทั้งวันเลย ยายอุ้มยังไงก็ไม่ยอม
ฝันเรื่อย
หลับ
มองมองว่าหัวใจ
อะไรคะเนี่ย
จะอยู่อย่างไร
หอม
วันใดไม่เห็นดวง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ขอบคุณครับขอบคุณแม่สำลีขอบคุณพี่น้ำนะครับผม
ก็มันไม่พูดอ่ะ เราก็เลยกลัวน้องน้อยใจก็เลยเออ
จากฉันไป
ค่ะ
อยากจะ
กลัวแม่ปกป้องลูกเอง
รักเธอ
ใครทำอะไรลูกแม่ปกป้องลูกเอง
ฟังสักคำว่ามันมากเท่าไร
ไปแล้วไปแล้ว
ต่อให้วันที่ฟ้า พวกเราจากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว
ขอบคุณกำลังใจค่ะสามแดง
โดนกลางใจเลยลูก
ชาใช่ไหม
ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอะไรด้วยนะครับขอบคุณแม่เหงียนด้วยนะครับผมที่ เมตตาลูกตลอดมานะครับขอบคุณยายสำลีด้วยนะครับผมแล้วก็พี่น้ำด้วยนะครับ
เป็นคนสวยใจดีมากเลยน้ำใจขอบคุณพ่อน้ำใจนะครับ
แม่ผมครับแม่ผม
รู้อย่างขายแก้วสวย
วอนเฝ้าวอนแสง
หาตังค์ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สกันเหนื่อยแล้วเนาะ
เลือนดับ จากฉันไป อยากจะบอกว่ารักเธอ เธอได้ยินหรือยังฟัง
ขอบคุณแม่สำลีครับ
ว่ามันมากเท่าไร ต่อในวันที่ฟ้า พวกเราจากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว ไม่รู้ถ้าถึงวันนั้น จะคิดถึงกันมั่งไหม แต่ถึงยังไฉันคิดถึงเธ
โอ้รอนางฟ้าเปิด
ปรบมือน้องข้าเจ้าด้วยคร
แถวที่สามั
บ
ได้ค่ะอยากเป็นกำลังใจวันนี้ได้เลยนะคะอยากให้ขวัญร้องเพลงให้ก็บอกนะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอบคุณพี่มากๆเลย
อย่าเพิ่งกลับนะรอฟังเพลงผมก่อนนะครับแม่อยู่เป็นกำลังใจก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวฟังจาก ศิลปินท่านต่อไปแล้วกันนะครับ
ฟังเพลงนี้จัดให้จากน้องชายผมเองครับนะมงคลทองครับพี่น้องฝากผลงานเพลงนี้ฝากด้วยกับพวงมาลัยนะครับ
แม่เอ้ย
ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าโปรยปลายนะครับท่านผู้ชมก็มาให้กำลังใจกัน
จะแป๋วแป๋วเนี่ยจะแป๋วอีกแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากนะแม่สำลีครับ
ขอบคุณมากครับคุณน้ำด้วยนะ
จะแป๋วแป๋วเนี่ยจะแป๋วแป๋วอีกแล้วเนี่ย
พอได้พวงมาลัยก็ยิ้มออก
ครับ
จะแป๋วแป๋วใส่แม่อีกแล้วเนี่ย
แม่สำลีไปไหนไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่น้ำ ขาดไม่ได้ ฟังเพลงนี้ครับ
ยอมรับว่าตั้ง
อุ้ยลงดีกว่า
แม่ไม่หนีไปไหนดอกโหลูดเกาะไว้ทำไม
ใจมาหลอก ทุกคำที่บอก
เกาะไว้ตลอดเวลาเลย
ล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง
จับ
จะรู้ต้องรักยอมรับว่าต้องการแค่ควง
การจับตรงนี้ เหนื่อยกับเพลงนี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่รักไม่ห่วง
ร้องเล่นๆร้องได้นะออกไปร้องจริงร้องไม่ได้
โอ้ยขอบคุณพี่เกดด้วยคูรับ
อย่างที่พ ด ออกไป
กลัวแม่หาย
วางแผนการเอาไว้ตลอด
อะไร
ต้องการแค่กอดไว้บรรเท
ได้พี่เอก
มาไม่นอนเนี่ย
า เมื่อเหงา
เอ้า
วางแผนไว้ว่าจะไม่เอา
เอ้า
เป็นเรื่องเป็นราว
ยี
ผ่านมาแล้วผ่านไป
ทำไมนี้มันหมุนไม่ได้อ่ะ มันล็อกไม่ได้อ่ะ
เชื้อผู้หญิง
แม่เธอบอกว่ามันเจียวหวาน
ที่ยิงอย่างทรนง ขอพูดตามตรง
ผมซื้อมาใหม่อีก 3 อัน
นี้ขาดเธอไม่ได้
ช่วยลิเกร้องแล้วครับผม
ที่เคยคิดหลอก้
โอ
วันนี้
ยมาเลยค่ะป้าอ้อน
ใจ
ป้าอ้อนมาเย้ย
ยิ่งใหญ่
คุยกับป้าอ้อนสิ
หัวใจมันให้แค่เธอ
ไปเอาถ้วยมา เดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเลี้ยงหนูนะคะบอกสิลูก
อยาก
มันจะกินอันนี้กินไปเลยพี่พี่ก็กินได้
ขอบคุณรางวัลจากทุกคนที่ช่วยเลี้ยงหนู
ไปแบ่งกันกินไม่ได้กินคนเดียวนะ
โย โย
ขอมีเธอก่อน
แวว
ถ้าไม่มีรางวัลหนูก็ไม่มีนมกินนะลูกเนาะ
สิ้นลม
ขอบคุณนะคะ
คำพูดคนฝัง ตม อย่าเอามาบ่น เอามาทม
ขาเป็นมัดมัด
รักเรา
ฝากด้วยนะสักพวงมาลัยจะมากจะน้อยพอละ20 บาทนะพี่น้องช่วยสนับสนุนศิลปินของเราเป็นค่าน้ำค่าไฟ
ขาเป็นมัดมัดเลย มือน้อยๆ
ค่ากับข้าว
โอ้ดีกันนะดีกันนะ
เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆมอบให้มอบกราบขอบคุณล่วงหน้า
ดีกันนะดีกันนะ
เนี่ยพอจะนอนก็
นะครับ ครับผมวันนั้นแม่บอกแม่จะทำพวงมาลัยให้
โอ้โหพี่หนึ
แม่กลับ่ก่อน
ง เนี่ยคนเป็นแม่แล้วพี่หนึ่งเนาะ
แม่กลับก่อน
ความรักคนเป็นแม่เลย
ขอบคุณครับนี้นะเสียงเราจะเป็นเสียงดังมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้เสียงเบาๆนะพี่น้องเสียงไลฟ์สดอาจจะเบาขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าในวัดในวาก็ภาษา
เสียงไม่สูงไว้
ข้างบ้านด้วยเราจะเบาเสียงนะครับ
แพ้ผู้หญิง ที่ยิงยังทรนง ขอพูดตามตรงวันนี้